มาถึงช่วงข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 56 ความว่า เวลาที่พระเยซูเจ้าจะต้องทรงจากโลกนี้ไปใกล้เข้ามาแล้ว พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่จะเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม และ ทรงส่งผู้นำสารไปล่วงหน้า คนเหล่านี้ออกเดินทางและเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของชาวสมาเรีย เพื่อเตรียมรับเสด็จพระองค์ แต่ประชาชนที่นั่นไม่ยอมรับเสด็จ เพราะ พระองค์กำลังเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อยากอบและยอห์นศิษย์ของพระองค์เห็นดังนี้ก็ทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้าพระองค์ทรงพระประสงค์ให้เราเรียกไฟจากฟ้าลงมาเผาผลาญคนเหล่านี้หรือไม่ พระเยซูเจ้า หันไปตำหนิศิษย์ทั้งสองคน แล้วทรงพระดำเนินต่อไปยังหมู่บ้านอื่นพร้อมกับบรรดาศิษย์ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็นความมีน้ำพระทัยดีของพระเยซูเจ้า ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงทราบว่าพระองค์จะถูกข่มเหงจนสิ้นพระชนที่กรุงเยรูซาเล็มก็ตามที หากแต่วันนี้พระองค์ยังทรงมุ่งหน้าไปที่นั่น หากเป็นเรา จะทำอย่างไร เราเองก็ควรมีความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ พระเจ้าพระองค์ ประทานกิจการใดให้เราทำ เราต้องมุ่งหน้าไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ที่พระองค์ทรงต้องการให้เราไป แม้ว่าจะมีอันตรายจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่รอบด้านหรือรออยู่ก็ตามที ย้อนกลับไปเมื่อครั้ง อัสซีเรียโจมตีอิสราเอล หลังจากอัสซีเรียโจมตีอิสราเอลซึ่งเป็นอาณาจักรเหนือแล้วก็ส่งคนมาตั้งหลักแหล่ง ก็ปรากฏว่าเกิดมี ลูกหลานเลือดผสมขึ้นระหว่างชาวยิวกับชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นชาวยิวกับชาวต่างชาติเมื่อแต่งงานกันก็เกิดลูกผสมที่ชื่อว่าชาวสมาเรีย ชาวยิวสายเลือดบริสุทธิ์ต่างก็พากันจงเกลียดจงชังสายเลือดผสม ก็คือชาวสมาเรียเหล่านี้ และชาวสมาเรียเองก็เกลียดชังชาวยิวอย่างเข้ากระดูกดำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความตึงเครียดหลายอย่างระหว่างชนสองพวกสองเผ่านี้ ระหว่างชนสองพวกสองกลุ่มนี้ ทำให้ชาวยิวที่เดินทางระหว่างกาลิลีกับยูเดียทางภาคใต้ มักจะตัดสินใจเดินอ้อมแทนที่จะเดินผ่านดินแดนสมาเรียซึ่งเป็นเส้นทางตรง และแม้ว่า จะต้องทำให้ ใช้เวลาเดินทางมากยิ่งขึ้นและเดินทางไกลไม่น้อย เขาก็ยอมที่จะเดินอ้อมไม่แวะดินแดนสมาเรีย วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงมีอคติต่อชาวสมาเรียแม้แต่น้อย หากแต่พระองค์ ยังทรงส่งผู้นำสารไปล่วงหน้าให้เตรียมพร้อมในหมู่บ้านของชาวสมาเรียแห่งนี้ด้วยแต่คุณผู้ฟังครับ ชาวสมาเรียหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ต้อนรับพระองค์ ไม่ต้อนรับผู้เดินทางโดยเฉพาะชาวยิวเหล่านี้ เมื่อหมู่บ้านชาวสมาเรียไม่ต้อนรับพวกเขา บรรดาอัครสาวกในยุคนั้นต่างก็ไม่พอใจ แต่ต้องการแก้แค้นด้วยการเรียกไฟลงมาจากท้องฟ้าเพราะฉะนั้นจึงทูลถามพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงพระประสงค์ให้เราเรียกไฟจากฟ้าลงมาเผาผลาญคนเหล่านี้หรือไม่ นี่คือสิทธิ์ของพระองค์ครับ เขาไม่พอใจเพียงแค่สะบัดฝุ่นจากเท้าเท่านั้น แต่ต้องการแก้แค้นด้วยการเรียกไฟลงมาจากท้องฟ้าเหมือนอย่างเช่นเอลียากระทำแก่ผู้รับใช้ของพระราชาที่ชั่วร้ายของอิสราเอลในยุคนั้น เมื่อคนอื่นปฏิเสธเรา ก็ดูเหมือนเหยียบหยามเรา เราเองก็อาจอยากจะตอบแทน เราเองต้องจำไว้เสมอ ว่าการพิพากษาเป็นเรื่องของพระเจ้า ในฐานะ ที่เป็นคนคนหนึ่ง เราไม่ต้องคาดหวังให้พระองค์ใช้ ฤทธิ์อำนาจ แก้แค้น ให้กับเรา โดยเฉพาะในเรื่องส่วนตัว หลายคนอธิษฐาน หลายคนอยากให้พระองค์แก้แค้น ในเรื่องส่วนตัวให้กับเรา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ